พี่น้องครับมื่อนี้ดีใจหลายครับมาพ่อแอนครับป๊าดตัวจริงเป็นแต่หักคักหลายครับ สวัสดีครับน้องแอน
สวัสดีค่ะ แอนตาซินค่ะไม่เป็นแอนอรดีนะค่ะ
แอนตาซิน
แอนตาซินค่ะ
โอ้ได้ยินข่าวว่านางเอก สวัสดีครับเอาป้าน้องหยังเสน่ห์
อ๋อการใช่การใช่ครับ
ไรเนาะ
การใช่ครับ
การใช้
ครับผม
ขึ้นนี่เลย
มีอะไร เพิ่นสิมาดึกๆนี่ไรสิมาดึก
มันจะมาได้เด็กว่า ครับพระเอกการใช้ครับผมสุดยอดครับตาดพอถึงพระเอกพอถึงนางเอกครับ สัมภาษณ์น้องแอนสักคนเมื่อคืนนี่น้องแอนโอ้ยคักหลายตีบทแตกคักแน่ครับวันนี้เป็นคืนที่สองเนาะพอกันเนาะ
จ้าคุณไม่แล้วคุณคุณคุณน้องเวียงน้องเวียง
เฮ้ยน้องเวียงกันมาปาดพี่น้องครับวันนี้น้องเวียงกันมานอกจากน้องแอนแล้วใช่ล่ะสวัสดีครับน้องเวียงฮะน้องเวียงบอกอ่ะ
แม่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 จ้าเอ๋
ฮะ
แม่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 
จับจับโอ้ไปฉีดวัคซีนมา
ๆพี่เบียงสวัสดีครับ
บ้า
พี่เบียงสวัสดีครับ
โอ้ พี่เบียงครับสาวเยี่ยมครับฉีดวัคซีนมาบอกว่าอะไรเลย
จ้า แม่แม่แม่
เออสุดยอดครับพี่น้องครับ ความสำเร็จความสำเร็จของทีมงานเบื้องหลังสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ได้ยินข่าวว่าเนื้อหอมแต่น้องแอนแอนตาซิน
เนื้อหอมแบบไหนค่ะ
ผู้บ่าวผู้แพ้วมาหลายกันแน่แท้
โอ้ยหลายอยู่
อืม
มาอยู่นี่ก็อย่าเป็นเป็นลูกไผ่เพิ่นละ
อี
แม่นค่ะ
อ่าน้องแอนวางสันติเป็นอย่างก็บ่ได้เป็นมาเนี่ย
อืมครับ อันบ้านเนี่ยตกลงปลงใจค่ะ
อี
เออมิแต่ผู้ไฟไฟตบมือข้างเดียวค่ะ
ป้า
อยากรู้ว่าคะว่าผู้ใดค่ะ
ผู้ใดล่ะหือ
ผู้ใหญ่บ้านค่ะ
บอโจเด้ฮะ
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านมันอะใช่น่ะ
จ้า
พยาบาลโมกเหรอ
เอา แม่เอ้ยบัดนี้ต้องไปติดตามต้องถามผู้ใหญ่บ้านครับผม ตอนนี้เขาสิฟังทางเดียวกับบ่ได้เนาะตะวัน เจ้าสาวนี่เพิ่นมั่นใจครั้งแล้วว่าตบมือข้างเดียวบ่ได้
แม่นค่ะ
ครับ ตอนนี้เขาว่าได้ตกลงปลงใจบ่
บอค่ะเล่นโตยังเป็นผู้ใหญ่มันยิ่งเนาะ
โอ้รัก
สิไปตกลงปลงใจ
รักนวลสงวนตัว
แม่น
เออเล่นตัวอยู่หันในขึ้นล้านจะไปเอา ใจกับพงหลุมว่าซั่นต่อยาเด้ยาเป็นไดยาเสียทางน้ำยาบ่
ย่าเนี่ย ย่าก็อยากได้ไปเป็นลูกไผ่อยู่เที่ยวโทษนำเตนโทษเศร้าโทษแรงอยู่อยากให้ไปหาไปเล่นน้ำ
โอ้ประทับใจแล้ววันไหนบ่
เราอยากเฮ็ดคลิป
นี่
เราอยากเฮ็ดคลิปในสุภาพมันนะ
ก็ยาที่ตามหาลูกไผ่แอนเดอร์สันเนี่ย
แม่นค่ะ
ยอดเดี๋ยวคลิปบ่
วันนี้พอผู้ใหญ่บ้านสิออกมาบ่น้อยครับผม
ลูกไผ่กับบ่อยู่เฮียนจ้าเกีย
ลูกไผ่บ่อยู่เงี้ยเดียว
แม่นแต่หาสิกตะป่า
ไปใส่ หาสิปลาปาดผู้ใหญ่บ้านก็สิสบายแต่ก็ได้แอนเดอร์สันไปเป็นภรรยานี่
โอ้ยอยากได้ก็บ่ได้ดอกค่ะ
นี่แล้วเหรอนี่ไง
ลูกมีพ่อมีแม่ก็อยากได้ก็ไปขอเอาแล้ว
ฝากถึงพยาบาลเลย
ฝากไปถึงพยาบาลมนาชัยเด้อค่ะท่านหักหนูยี่หลีน่ะให้ไปหาหอดเงี้ยนหอดซ่านเด้อค่ะสิมาลักเล่นอยู่กลางโทงกลางทางสิบ่ได้ค่ะ
อ๋อแล้ว
ลูกมีแม่มีหมอโอ้ลูกมีพ่อมีแม่
นี่แม่พี่บอ
ค่ะ
ต้องเป็นสันติพยาบาล
แมนอยู่กันแล้วสองต่อสองบ่ได้ดอก
ได้ยินแต่เขาซาเขาเรื่องแม่นหลี
บ่ไว้ใจเล่า
เราเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ดูแลผู้คุ้มเซิงผู้บ้านคุ้มเชิงคุ้มเชิง
นี่แหละ ย่านบางเดียวเนี่ยแหละมันคุ้มเชิงนี่แหละ
ครับอันนั้นคนแม่ผู้ใหญ่ครับแอนตาซินครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะ ฝากด้วยค่ะเด้อ
ครับ ฝากช่องไอไพบูลย์เสียงทองน้ำเน
ฝากช่องอ่ะ
คุณปีคุณปีครับ
อาจารย์ไพบูลย์เสียงทองนะคะ
ครับ
แล้วก็ฝากช่องเย็บพวงตีนเปิมลำเพิ่นออฟฟิเชียลน้องด้วยค่ะ
โอ้ฝากช่องฝากช่อง
ฝากช่องอันการใช้ลำเพิ่น Official นำแหน่เด้อครับ
เอ่อการใช้เริ่มเพื่อนออฟฟิเชียลเนี่ยพี่น้องเด้อไปการใช้
ครับผมครับผม
แล้วก็ยายปวง
ยายปวงตีนเปิมลำเพิ่นออฟฟิเชียลค่ะ
ซื้อช่องยายปวงตีนเปิมลำเพื่อนออฟฟิเชียล
ค่ะ
ครับพร้อมถึงบ้านเสียงทองเดอะซีรีส์ไพบูลย์เสียงทองชาแนลนะครับผม กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดกด subscribe
อ่า
ขออย่างเดียวอย่ากด
กดยัง
อย่ากดขาดโฆษณาค่ะ
ครับ ขอบคุณครับดีใจหลายครับ การใช้
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับยายปวงครับผม
เอาเอามาอย่างมาหอดที่หลัง ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับคลิปนี้ดีใจหลายครับ เจอทั้งพระเอกนางเอกครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบาย